แจกสูตรจ้าเฮ็ดปลาร้าปลานิลตามคำขอมาเบิ่งกันเลยจ้า นำปลาที่มันเหยาเด้อจ้า เราบ่ต้องไปซื้อปลาสดจ้าจ้าซื้อปลาเหยามาเด้อจ้าปลาเหยาปลาตายจั่งซี้ล่ะจ้ามาเฮ็ดปลาร้าเนาะต้นทุนมันจั่งต่ำมันจั่งบ่แพง เราก็มาขูดเกล็ดจั่งซี้ล่ะจ้าใช้ช้อนใช้บ่วงเรานี่ล่ะ ขูดไปเรื่อยๆทำความสะอาดตัดข้างๆมันออกค่ะ ตัดหัวออกเด้อจ้า ปลาร้าปลานิลที่แม่มนเฮ็ดนี่คือตัดหัวออกค่ะบ่ให้มีหัว จ้ะทำความสะอาดอย่างดีเลยจ้าก็เอาช้อน เอามีดสับจั่งซี้ล่ะจ้ะ แผ่แบบนี้จ้ะเราไปนำนำไปเฮ็ดปลาร้ามันจั่งเฮ็ดง่าย จ้ะเราก็เอาช้อนเอาบ่วงเราน่ะขูดขูด ขูดข้างในมันออกจั่งซี้ล่ะจ้ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราจั่งไปล้าง จ้ะเราก็บั้งบั้งแค่นี้ค่ะบ่ต้องบั้งหลายเด้อจ้ะเพื่อเอาการนำเอาก้างออกมันจั่งเอาออกง่ายค่ะเพราะว่าแม่มนเอาก้างออกหมดเลยจ้ะยามมันเป็นปลาแดกแล้ว บั้งแค่นี้จ้ะ เพราะมันเข้าพริกเข้าเกลือเนาะ เราก็นำไปล้างจ้ะนำไปทำความสะอาดล้างสองสามน้ำนะจ้ะล้างประมาณสามน้ำจ้ะแม่มนจะล้างอยู่สามน้ำนะจ้ะ เอาช้อนขูดออกจั่งซี้แหละจ้ะ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาใส่ใส่เกลือบักเม็กเด้อค่ะใส่เกลือบักเม็กเฮ็ดมันจั่งบ่เน่า แม่มนสิเฮ็ดด้วยเกลือบักเม็กกับห้ำนะจ้ะห้ำ ก็บ่แก่คักแก่แหน่ก็บ่ถึงกับว่าอ่อนค่ะใส่ห้ำปานกลางนี่จ้ะเกลือบักเม็ก แล้วก็ใส่ห้ำปานกลางอันนี้เราหมักเกลือไว้ก่อนจ้ะ หมักเกลือไว้คืนหนึ่งนี่คือสูตรของแม่มนเนาะเกลืออยู่นี่ครึ่งกิโลแล้วจ้ะ นี่เอาใส่โตปลาจั่งซี้ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆยัดท้องมันพร้อมจ้ะเนี่ยเค็มแต่ดี เราต้องยัดท้องปลาไว้จั่งซี้ค่ะแม่มนก็สิ หมักเกลือไว้จั่งซี้คืนหนึ่งค่ะบ่ได้ใส่ตู้เย็นเด้อค่ะหมักวางไว้เอาใส่ ตลับพลาสติกนี่ค่ะอันนี้มาเฮ็ดลัดขั้นตอนปกติแม่มนสิเฮ็ดหลายๆค่ะเป็นหลายๆกะละมัง นี่ค่ะ ข้ามคืนหนึ่งแล้วเราก็มาผสม เกลือกับห้ำใส่กันค่ะห้ำครึ่งกิโล เกลือสามขีดเด้อจ้ะนี่เพราะว่าเราเราใส่ปลาไว้แล้วเนาะเกลือเราบ่ได้ล้างออกเด้อค่ะ นี่เราก็มาผสมใส่ปลาอีกแบบนี้จ้ะ ผสมแบบนี้เลยค่ะ น้ำมันสิออกมาเองเนาะค่ะเราบ่ได้ผสมเราบ่ได้เอาใส่น้ำเด้อค่ะ เราแช่ไว้คืนหนึ่งหมักน้ำเกลือไว้คืนหนึ่งมันน้ำมันก็ออกมาเองเนาะการเฮ็ดปลาร้า มันจะบ่เน่ามันจะโตแข็งจั่งซี้จ้ะมันเข้าพริกเข้าเกลือแล้วมันก็สิโตแข็งเฮ็ดให้ปลาร้าเราบ่เน่า เราก็อย่างจั่งซี้ล่ะค่ะเทื่อละโตเทื่อละโตเราก็เฮ็ดไปห้ำกับเกลือผสมกันไว้แล้วเราก็มาใส่โตปลาจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยัดนำท้องนำหยังมานำจ้ะ ยามเราไปทอดไปหยังก็แซ่บค่ะ เฮาก็หมักไปเฮ็ดไปใส่ท้องไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ บีบบีบนวดนวดจักหน่อยจ้ะ ที่บั้งเดียวนี่ก็คือยามมันเป็นแล้วเฮามาเฮ็ดปลาร้าเฮามาเฮ็ด เฮามาเฮ็ดปลาร้าสับปลาร้าหยังนี่ค่ะเฮาสิเอาก้างออกมันสิเอาก้างออกหมดเนาะจ้ะมันสิเอาออกง่ายค่ะคันเฮาบั้งหมดโตมันสิเฮ็ดยากจ้ะเฮาก็ยัดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยัดให้มันทั่วโตปลาก็บีบๆจักหน่อย เฮาหมักเกลือข้ามคืนไปแล้วมันก็เฮ็ดให้ปลาบ่เน่าจ้ะเฮ็ดให้ปลาแข็งแบบนี้ จ้ะ เฮ็ดให้ปลาร้ามันเป็นกินแซ่บ นี่ค่ะเฮ็ดปลาร้าปลานิลก็มีคนถามเข้ามาหลายเนาะค่ะก็ จัดให้แล้วเด้อจ้าเพราะว่าปลาร้าปลานิลนี่มันเฮ็ดปลาร้าได้อยู่ ค่ะ หมักใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดไปทีละโตละโตเราก็ใช้เวลาจักหน่อยเนาะ คัดแล้วคัดอีกเนาะค่ะ จ้ะเราก็ใส่ตลับไว้เลยเราเอาใส่ไหไว้ปกติแม่มันก็สิใส่ไหใส่ถังไว้ล่ะจ้ะ อันนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งโตสองโตสองโตจ้ะมื้อนี้ แต่ปกติเฮ็ดหลายนี่จ้ะมันก็สวยงามแบบนี้ค่ะเราก็หมักไปเลยสามสี่เดือนเราก็จั่งมากินมาทอด สองเดือนก็ทอดได้แล้วจ้ะ มันจะแซ่บ